วันนี้ภารกิจเราคืออะไรวิ่งรอบเมืองกินกาแฟ
ครับผมสำรวจสนาม
สำรวจสนาม
ที่ <laughs> จะไม่มีใครไม่ค่อยมีใครจะมาจัด
เราจัดกันเองวันนี้ครับเป็นรอบที่สอง
รอบที่สองของเรา
รอบแรกเราจัดกลางคืน
ใช่ครับ
ไปนี่หรอคุณนี่เราเริ่มที่ร้านนี่ รอบแรกเราจัดกันตอน ตี 3ไอ้ตี 4
<laughs> 14ครับ
ตอนเริ่มแรกร้านกาแฟก็จะเป็นกูดดี้คาเฟ่นะ ขอรูปหน่อยคุณแชมป์
รูป
กูดดี้กูดดี้กูดดี้
รูปยังไงอ่ะ
เนี่ยกูดดี้ยืนนี่เนี่ย
ยืน
กูดดี้เริ่มร้านแรกกูดดี้ฮะ
ครับผมเราจะกินร้านเดียวหรือว่าจะกินทุกร้าน
เล่นแม่งทุกร้านรอบbypass
3 ทุ่มจะได้กลับบ้านไหม
เราจะแบบกลับไม่นอนกันเลยถ้าเรามีแรงแล้วก็จะต่อยเลยเป็น100 โล
<laughs> สองรอบ
สองรอบโอเค ภารกิจนี้เราแลกตังค์มาเรียบร้อย
แบงค์50
แบงค์50ล้วนๆโอเค ครบแล้วทีมงาน เอาว่าไงแชมป์แชมป์ใช้เวลาเท่าไหร่บอกด้วย
6 ชั่วโมงครึ่ง
6 ชั่วโมงครึ่ง เอาแก จะเดินนะ
เดินดิเดินสลับวิ่ง
แต่ทุกร้านเราต้องแวะทุกร้านนะกาแฟที่ติดถนนนะ
ก็ดังนั้น3 ทุ่มแน่ๆเลยที่พูดตอนแรก
3 ทุ่มอะไรมี ยังไม่ได้ไปไหนเลยกาแฟกินกาแฟอิ่มแล้วเข้าห้องน้ำ นอน กลับบ้านไงบ้านมัน เราเริ่มจากกูดี้ อ้าว no
ไม่ใช่เลย
มีคนซุ่มยิงอยู่ เมื่อกี้มีคนซุ่มยิงอยู่วิ่งไวเกิน90โดน ดีนะเราวิ่งไม่เกินเราวิ่งเพจ6 ครึ่ง
รถมอเตอร์ไซค์
มอไซค์อะเละเลย ชนแล้วหนีด้วย
กว่าจะถึงรถน้ำอ้อยตอน11 โมงอะนะ มาถึงนี่บ่าย 2แล้ว
พุทธมณฑลอีสานแล้ว3 โล
ตอนนี้มัน13 โลเลยเนี่ย
เหรอ
ไกลสุดนะเมืองเนี่ย ไกล
14 โลเวิร์กเนี้ย
สี่เหรอ แล้วก็จากเชียงยืนไปมิตรภาพอ่ะ จะครึ่งแล้วเนี่ย
10 โล
12
เมือง ฝนกำลังมา ตรงนี้ สองหนุ่มนะครับพี่หนุ่มนะครับมาแล้วขึ้นสะพานมาแล้วนะครับ ฝนกำลังมา
นี่เลยผมพักบ้างที
มาแล้ว เข้า CP แล้วนะครับ CP7
อาหารเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับ
CP เราเป็น CP ที่เยี่ยมยอดมากติดแอร์ด้วย
ต้องอันนี้เท่านั้นครับ
ตอนนี้ต้องเข้าแล้วนะ ติดแอร์ CP เรานะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด พี่แชมป์แล้วพี่แชมป์ กลับบ้าน หน้าบิ๊กซีแล้ว RW มาถึงแล้ว
CP 2
30 โล
CP 2 30 โล
30 โล3 ชั่วโมง40
W
นาที
เข้า
W
ก้อนหินก้อนหนึ่งเข้ามาตั้งแต่ อยู่เมืองเอกนะ
เท่าไหร่แล้วดูนะ โอ้
อีกชั่วโมงนึงเราจะออกจากที่นี่ครับ
เป็นอีกชั่วโมงนึง โทรรายงาน อันนี้เลยว่าน้องหลุดมาแล้ว2 เนิน แล้วอีก3 เนินสุดท้าย ช่างหนุ่มยังสู้ตาย
ใช่ครับตะคริวหายไปแล้ว
วิ่งจนตะคริวหายนะครับช่างหนุ่มตอนนี้ดีดแล้วครับ6 โลสุดท้ายช่างหนุ่มจะดีดแล้ว
หมดแล้ว
ส่วนเราหมดแล้ว แชมป์หาย โอ้ยตายแล้วแชมป์เนินหายไปแล้ว พี่แชมป์เราหายให้กับเนินแล้ว
วิ่งก็ไม่วิ่งซ้อมก็ไม่ซ้อม
หมดแล้ววันนี้ใช่ไหม
เปรี้ยวเหลือเกิน
ดูช่างหนุ่มเขาอยากเฟสอยู่แล้วพี่ CP สุดท้ายแล้วนะ
เปรี้ยวเหลือเกิน
กินโค้กกินโค้ก
คิดโค้กก่อนคิดโค้กอ่ะ CP สุดท้ายแล้ว
อยากกินผักกะเพรา
โอ้โหตาย
4 ปีสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัย
ปวดหัวใจครับ
ถึงเส้นชัยแล้ว ตามเป้าหมาย
วิ่งแล้วปวดหัวใจ
ครบทุกbypass ฮะ ได้ สามแก้วครับ เป็นไง
ไปไหนกันมาครับ
เอาก็ให้ครบไงตามรอบนะ เอาแค่นี้
ครับ
โอ้
โอ้ยพอแล้ว
จบภารกิจอย่างสมความตั้งใจ ของช่างหนุ่มนี่โอเค